เอยโจสวัสดีผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ผมแลนเซลอตสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีข่าวสารข้อมูลที่หลุดออกมานะครับ จากการขุดไฟล์ของ Data Miner นั่นเองนะฮะ ซึ่งข้อมูลในวันนี้นะครับผมก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Heirloom ชิ้นต่อไปนั่นเอง ซึ่งข้อมูลของ Heirloom ชิ้นต่อไปที่จะมาภายในซีซั่น5นี้นะครับผม Data Miner หรือว่านักขุดไฟล์นะ ชื่อว่า Shrugtal นะครับผมก็เป็นคนไปขุดเจอในไฟล์เกมนั่นเอง และถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากติดตามผลงานการขุดไฟล์ของ Shrugtal นะครับผมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ไปติดตามชมกันได้เลยนะฮะ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดู Heirloom ชิ้นใหม่ล่าสุดภายในซีซั่น5นะครับผม เรามาดูกันก่อนนะครับว่าปัจจุบันนะครับผมมี Heirloom ทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับผม ปัจจุบันนะฮะมี Heirloom อยู่ทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันนะครับผม ชิ้นแรกก็เป็นมีดของ Raid นะครับ ชิ้นที่2ครับผมเป็นขวานของ Bloodhound นะครับ ชิ้นที่3ครับผมเป็นกระบองคู่ของ Lifeline นั่นเองนะฮะ แล้วก็ชิ้นที่4ครับผมเป็นนวมนะครับของ Pathfinder แล้วก็ชิ้นที่5ครับผมชิ้นล่าสุดนะครับผมก็เป็นมีด Butterfly Knife ของ Octane นั่นเอง ซึ่ง Heirloom ชิ้นต่อไปที่จะมาภายในซีซั่น5นะครับที่ Data Miner หรือนักขุดไฟล์ที่ชื่อว่า Shrugtal เขาขุดเจอนะครับผมมันเป็น Heirloom ของ Mirage นั่นเอง ซึ่ง Mirage ภายในซีซั่น5นี้นะครับผมก็ถูก rework skill ใหม่หมดนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะชอบเล่นเจ้าตัวนี้กันมากขึ้นนะ แล้วก็คนเนี่ยเล่นเยอะกันมากเลยนะฮะ เพราะว่า skill ของมันเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่ากวนตีนนะครับผมเอาไว้หลอกล่อคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆนะฮะ แล้ว Heirloom หรือว่าอาวุธระยะประชิดของ Mirage มันคืออะไรกัน ก็อย่างที่เราเห็นนะครับผมมันเขียนไว้ว่า statue นะครับ ซึ่ง statue เนี่ยมันหมายถึงรูปปั้นนะครับผม ซึ่งคุณผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะงงนะครับว่า Heirloom ของ Mirage เนี่ยมันเป็นรูปปั้นอย่างนั้นเหรอ ซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าถ้าเอารูปปั้นมาเป็น Heirloom เนี่ยคือมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยลองย้อนกลับไปดูคลิป Launch Trailer ของซีซั่น3นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า Mirage นะครับผมมีรูปปั้นหรือว่า figure ที่เป็นรูปตัวเขาอยู่นะฮะ ซึ่งอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่า Heirloom นะครับผมมันหมายถึงมรดกตกทอดนั่นเองนะครับ ซึ่ง Heirloom หรืออาวุธระยะประชิดแต่ละชิ้นของ Legend แต่ละตัวนะฮะ มันก็จะมีความหมายต่อ Legend ตัวนั้นนะครับ ซึ่ง story เนี่ยก็จะค่อยๆทยอยมานะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะ ตอนนี้นะครับเรารู้ story ของ Heirloom อยู่ 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือของ Wraith แล้วก็ของ Bloodhound นั่นเองนะครับ อาวุธระยะประชิดของ Wraith นะครับ มีดของเขานะฮะ ก็ได้มาจาก Wraith อีกตัวหนึ่งที่มาจากต่างมิติมอบให้นั่นเองนะครับ แล้วก็ขวานของ Bloodhound นะครับผมก็เป็นของหัวหน้าเผ่านะครับที่มอบให้กับเธอก่อนที่เขาจะตายนั่นเอง และเรานะครับก็เห็นได้ว่า Heirloom ของ Legend แต่ละตัวนะครับมีความสำคัญต่อ Legend ตัวนั้นมากๆเลย และถ้าเราย้อนกลับไปดูตัวอย่าง Launch Trailer Season 3 นะครับเราก็เห็นได้ว่ารูปปั้น figure ที่เป็นรูป Mirage นะครับผมเขาเนี่ยก็จะเก็บตั้งไว้ในห้องของเขา หรือในพื้นที่ส่วนตัวของเขาอย่างดีเลยนะฮะ นั่นก็หมายความว่าเจ้ารูปปั้นอันนี้นะครับผมต้องมีความสำคัญต่อตัว Mirage มากๆ อย่างแน่นอนนะครับ และเจ้ารูปปั้น figure อันนี้นะฮะก็อาจจะเป็น Heirloom ของ Mirage ที่จะมาในเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะครับ แต่ยังไงนะฮะเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่า Heirloom Mirage อันจริงๆเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ แต่บอกได้เลยนะครับว่า Heirloom อันนี้เนี่ยน่าสนใจมาก แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข้อมูลหลุดของ Heirloom ชิ้นต่อไปที่เป็นของ Mirage ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้กับผม Lancelot ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, 'cause I'm not a doctor. But why is you lying?